สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมมีเรื่องราวเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ผมไปเห็น คลิปวิดีโอนะครับผมของสาวกัมพูชาท่านหนึ่งนะครับออกมาต่อว่า ให้คนไทยนะครับที่เรียกประเทศกัมพูชา ว่าเขมรนั่นเองนะครับซึ่งผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมเนี่ยคนไทยเวลาเรียกประเทศกัมพูชาว่าเขมรเขาถึงโกรธทั้งที่บางคนเนี่ยตัวคนกัมพูชาเองเนี่ยก็เรียกตัวเองว่าเขมร แต่ว่าสาวกัมพูชาท่านนี้นะครับผมกลับมาบอกว่าไม่ชอบให้คนไทยเนี่ยเรียก ประเทศกัมพูชาว่า เขมร ถ้าจะพูดให้เพราะก็คือให้เรียกว่ากัมพูชาหรือแคนโบเดียนั่นเองนะครับแต่นั่นแหละครับผมเราก็เคยอาจจะชินคนไทยเนาะว่าเคยเรียกกัมพูชาเคยเรียกกัมพูชานะครับแต่ก็สาวคนนี้ก็ไม่พอใจก็เลยสวนกลับโดยการที่บอกว่านะฮะบอกว่า เนี่ย ฉันเนี่ยอยู่ประเทศเสียมแล้วตอนเนี้ยฉันก็พูดภาษาเสียม แล้วพวกคุณเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะครับเธอก็ได้ตอบโต้คนไทยนะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูคลิปวิดีโอของสาวกัมพูชาท่านนี้กันก็เดี๋ยวให้ดู2คลิปเลยนะครับก็มีคลิปหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคลิปของหนุ่มกัมพูชาเหมือนกันก็ไม่พอใจคนไทยนี่แหละที่ออกมาพูดว่า เขมร คนเขมรนี่แปลกจริงๆนะผมไม่เข้าใจทำไมเราคนไทยนะถึงไม่สามารถเรียก เขมรได้แต่ว่า คือผมมีเพื่อนเป็นคนแถบ ศรีสะเกษ สุรินทร์นะฮะบุรีรัมย์ เขาก็พูดแทนตัวเขานะว่าเขาเป็นคนเขมร เขาเป็นคนเขมรคำว่าเขมรของไทยเนี่ยก็คือคนอีสานเนาะอีสานใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกตัวเองแทนเขาอาจจะมีเชื้อสายทางกัมพูชาแหละเขาเรียกตัวเองว่าเป็นคนเขมรนะฮะแล้วจริงๆประเทศเขมรจริงๆก็เมื่อก่อนเขาก็ชื่อเขมรจริงๆนะกัมพูชาก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นกัมพูชานะครับก็มี2คลิปวิดีโอนะครับหลังจากเพื่อนๆดูเสร็จแล้ว ก็คอมเมนต์กันมาได้มีความคิดเห็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับผม
นี้ขอฝากบอกคนที่ไปสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาค่ะทำไมต้องเรียกชาติหนูเขมรเขมรน่ะโอเคขอโทษนะพอดีหนูพูดภาษาเสียมไม่ชัดล่ะ โกรธไหมยังไงรู้สึกยังไงบ้างหนูเรียกเสียมน่ะ เรียกกัมพูชากัมพูชาสิคะพี่ทำไมต้องเรียก เขมรเขมรน่ะ มันไม่เพราะ นายเป็นคนไปสำรวจภาษาไม่ใช่เหรอแล้วไม่รู้ความหมายจะมาพูดมาสะเอะทำไมคะ เนี่ยตอนนี้หนูอยู่เสียมนะ ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่ะแล้วพูดนี่ไม่ใช่พูดภาษาไทยนะพูดภาษาเสียมค่ะขอโทษนะอย่าโกรธหนูค่ะ พูดดีๆแบบพูดแบบ ให้ดูฟังดีหน่อยก็ได้นะแล้วมาสะเอะตัวเองว่าเป็นคนสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาทำไมไม่เรียกกัมพูชาคะเรียกเขมรเขมรอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย
สวัสดีครับผมเป็นคนกัมพูชาคนหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่าพี่พูดแบบพูดดีทุกอย่างนะครับแต่แบบพี่เสียบุคลิก อย่างเดียวครับ คำว่าเขมรเนี่ย มันแบบว่าพี่แบบคุยแบบคำว่าเขมรเนี่ยมันไม่ใช่นะพี่ ขึ้นชื่อแบบกัมพูชาหรือว่ากัมพูเดียครับผมแต่ถามว่าคำว่าเขมรเนี่ยมันแบบ เหยียบยามกันมากครับผมผมเป็นคนกัมพูชาผมไม่ชอบแบบคำนั้นคำเดียวครับผมแต่พี่แบบพี่เวลาพี่พูดมาพี่ผมชอบนะครับทุกคำแต่ คำว่าเขมรเนี่ยผมไม่ชอบครับ ฝากให้คิด
ก็นั่นแหละครับผมก็หญิงสาวคนนั้นนะหญิงสาวกัมพูชาก็ไม่ค่อยพอใจเลยอ่ะเธอก็ออกมาตอบโต้ในการที่บอกว่าเนี่ยฉันก็อยู่ที่ประเทศเสียมฉันไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยและตอนเนี้ยฉันกำลังพูดภาษาเสียมอยู่ถึงแม้ว่าฉันจะพูดไม่เก่งพวกคุณรู้สึกยังไงบ้าง สำหรับผมนะผมก็จะบอกว่าอันที่จริงแล้วนะครับต่อให้คุณจะพูดด่าให้คนไทยว่าเสียมสยาม หรือคนไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าเขาไม่โกรธหรอกครับผมมันไม่ใช่คำด่าไงคำว่าเสียมที่จริงคำว่าเขมรเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำด่านะทุกคนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าเขมรนั้นแปลว่าอะไรจริงๆเพราะว่ามันเป็นชื่อตั้งของประเทศเลยนะเมื่อก่อนกัมพูชาเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเขมรนะครับผมนั่นแหละครับผมก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับชาวโซเชียลก็เอามาแชร์กันคุยกันนะครับผมก็เลยเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับใครที่ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับฝากขอบคุณเพื่อนทุกคนที่กดติดตามสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ